สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 16 พฤศจิกายนกับนุ้ยนะคะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนนะคะ กดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนยังตกต่อเนื่องในช่วงบ่ายค่ำแต่จะลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝน 40% ค่ะ ภาคอีสาน 20% เน้นตอนล่างของภาค ส่วนภาคใต้ 60% ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ให้ในช่วงวันที่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายนนะคะ ฝนจะค่อยๆลดลงเหลือ 20-40% ของทุกภาค ส่วนในวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน จะมีลมหนาวลงมาเบาๆค่ะ ในภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ทำให้อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาค่ะ ส่วนช่วงวันที่ 20 ถึง 25 พฤศจิกายน จะมีพายุดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ผ่านภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ลงอ่าวไทย และเข้าภาคใต้ตอนบน และก็จะทวีกำลังเป็นพายุไซโคลนลงทะเลอันดามันค่ะ รอตั้งรับค่ะ และหลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมปีนี้ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ยังมีฝนตกได้ แถมยังตกเหมือนฤดูฝนอีกด้วยค่ะ ก็เพราะอิทธิพลของลานีญาทำให้ปีนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมปีหน้า 66 นะคะ ประเทศไทยฝนจะมากกว่าปกติค่ะ ซึ่งอาจส่งผลกระทบให้กับเกษตรกรได้ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลค่ะ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่ภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับภาคใต้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ในช่วงวันที่ 16-19 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นจากทะเลค่ะ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ และในวันที่ 20-25 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนลดลงค่ะ และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปนะคะ ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออก ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณช่องแคบมาลากาค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงค่ะ ในวันที่ 20-25 พฤศจิกายนนะคะ มีแนวโน้มค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง อาจจะเคลื่อนเข้าปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ทางตอนบนนะคะ ที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวตากผลผลิต ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับภาคใต้ก็ขอให้ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับ Nui's day ใหม่นะคะ ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย